แล้วก็วันนี้นะคะเราจะพาไปกินร้านเด็ด
ครับเดี๋ยววันนี้
เขาบอกว่าเด็ดเขาบอกเปิดมา30 ปีนะตัวเอง
เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปอีกหนึ่งร้านอาหาร สุดยอดเขาบอกว่าเป็นอาหารแบบว่าเป็นแนวอะไรนะหนูแนว
ปลาจากเขื่อนปลาสดปลาบึก
เป็นปลาสดจากเขื่อนเลย
แล้วก็เป็นร้านในตำนานคือว่าเขาเปิดมาประมาณ 30 กว่าปีแล้วก็ออกรายการทีวีแล้วทุกวันนี้ร้านก็ยังมีคนมากินอยู่นะจ๊ะซึ่งร้านเนี้ยมิ้งเคยมาเมื่อประมาณ10
เปิดมา 30 กว่าปี
ปีที่แล้ว
ร้านนี้เขาบอกอยู่ไกลและกันดารมากแล้วเดี๋ยวดูว่า ไม่เด็ดจริงถ้าไม่เด็ดจริงไกลขนาดนี้กันดารขนาดนี้ จะมีคนมาไหมเดี๋ยวเราไปดูกันเมนูเด็ดของร้านคือเป็นพวกปลา โอเคไปลุยกัน
ลุย
และตอนนี้ก็เรามาถึงที่ร้านแล้ว ร้านเก๋ปลาทอดนะครับสุดยอดในตำนานเขาบอกเปิดมากว่า30
พูดดังๆ
ปีเมนูเด็ดที่นี่จะเป็นพวกปลาไปดูกัน สวัสดีครับสวัสดีครับนี่ครับผมนี่เจ้าของร้านคุณเก๋ปลาทอด นี่
สวยเหมือนเดิมหนูไม่ได้มา10
โอ้โห
ปีแล้ว
เขาบอกแล้วเมนูหลักๆก็คือจะเป็นพวกปลาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นำเสนอเมนูอะไรก่อนเลย
ค่ะแกงคั่วหอยขมยำปลากรอบต้มยำปลาบึกผัดฉ่าลาบปลาช่อนของดังของร้านเราค่ะ
แกง โอเค
ค่ะ
ไปเราไปลุยกัน ไปเราไปลุยกันเดี๋ยวไปลองดูว่าจะสมคำล่ำลือไหมตามมาไกลไปลุย
ค่ะ
ยำปลากรอบค่ะป้าเก๋ทำมาให้พี่ชิมค่ะเป็นของเด็ดของร้านค่ะ
โอ้โหเขาอยากให้เราได้ชิมมากเลยเอาวะดูเรียกเป็นยังไงลองดูครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ
นี่ฮะ
โอ้ยชิ้นใหญ่มากเดี๋ยวมิ้งจะชิมแล้วนะคะ อืม อืม อืมความสด
ยังไง ยังไง
ได้ความสดของเนื้อปลานะคะแล้วก็แบบเด้งคือสดคืออร่อย
อือฮึ อือฮึทอดมันที่ดีมันจะต้องเด้งแล้วนี่เป็นไงพี่ยังไม่ได้กินเร็วน้ำลายไหล
เด้งแล้วมันแบบมันหนึบอ่ะมันหนึบอ่ะเพื่อนๆมากินไง
อืม โอ้โหเนี่ยขอดูข้างในดูข้างในหน่อย
คือแบบเนื้อมันแบบร้อนอ่ะ
โอ้โห
อือหือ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 
เอ้ย เด้งมากเหนียวและเหนียวด้วยนะ
อือหื อ
โอ
ร้อน้
สุดยอดสุดยอด
ร้อนค่ะ
เนื้อปลาชิ้นเบ้อเร่อดูไข่ดูไข่ดูไข่ แบบโอ้โห สุดยอด
มาค่ะ
มาตอนนี้อาหารก็มากันครบแล้ว เฮ้ย ไม่รอกันเลยเหรอ
พี่ หิว
โอ้โห อะไรวะ ดูสภาพหน้าตาอาหารผมเห็นนี่ผมให้แบบดูที่หน้าตาของอาหารผมบอกเลยนะครับ10 เต็ม 10
หน้าตาค่ะ
เฮ้ยคุยก่อน
โอเค
คุยก่อนไอ้นี่
อ่ะเมนูวันนี้นะคะเราก็จะมีอันนี้เป็นยำปลากรอบแล้วก็มีอันนี้เป็นทอดมันนะคะทอดมันปลายี่สก
อือฮึ ทอดมันปลา โอ้
และอันนี้ก็คือนี่เลยแกงคั่วหอยขม
แกงคั่วหัวหอยขม
ฮะ
แกงคั่วหอยขม
หอยไม่ขม หอยหนูไม่ขม
หอยหวานเจี๊ยบ
นี่
โอเค
ต่อไปนะอันนี้โคตรหากินยากเลยนะคือไปปกติร้านอาหารไปส่วนมากอ่ะจะแบบว่า
มีแต่เนื้อพุงหาย
ใช่ แล้วน้องที่มาถามว่าพี่ชอบทานพุงไหมคะชอบค่ะจัดมาเลยค่ะชิ้นใหญ่มากทีนี้
เออ โอ้โห นี่ครับ มาดูเนื้อปลานี่มาดูเนื้อปลานี่โอ้โห น
ปลาสดต้องเป็นยังไงคะบอกก่อี่นที่นักตกปลา
ปลาสดนะครับปลาสดนี่รีวิวจากนักตกปลานะหนึ่งเนื้อจะต้องขาวใส นะอันนี้ผ่านแล้วประเมินด้วยสายตาขาวใสละสองเมื่อเข้าไปในปากแล้วมันจะต้องมีความแบบเหนียวนุ่มนะฮะเดี๋ยวมาดูเลย
อืม สุดยอด
ไม่มีความคาว
อร่อยจริงอร่อยจริงๆอันนี้หนูชอบอร่อยจริง
แล้วเนื้อแบบไม่ซุยเนื้อเหนียว ความเป็น
นี่เพื่อนๆแล้วมาดูไข่ค่ะ ไข่ปลาช่อน <laughs> พี่เจกินพุงหนูจะกินไข้
เฮ้ย อะไร โอ
่
วันวะ
เนี่ยค่ะเพื่อนๆเธอของ
เฮ้ยแย่งกันแย่งกันแย่ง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  คุณเอ้ยดูพุงเอ้ย
ต้องชิมหรอกอันนี้มันของหนู
มา ไอคนนี่ให้เพื่อนๆดูเลยเอามาให้ดูนี่มาให้ดู เร็วโอ้นี่เอ้ยเป็นไงครับ นี่มา
เธออุ้ยพี่เจมันมีสองอันนะของหนู
แล้วสำคัญคือพวกพุงเนี่ย
อือหือ
พวกพุงหรือเครื่องในของปลาเนี่ยบอกเลยว่า ถ้าไม่สดจริงโคตรคาว นี่ไม่มีคาวแล้วแบบไข่มันแบบ ละมุนในปากเคี้ยวแล้วแบบมันกรุบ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  โอ้ my god
อร่อย
โอ้โห ที่ผมเล็งเอาไว้อีกอย่าง
อ่ะ
ขออนุญาตมือเลยนี่ อันนี้ ทอดมันปลากายดู ความหนา ดูความหนา ดูความหนาของทอดมันปลากาย
ฉีกฉีก
แล้วดู ทอดมันเนี่ยจะอร่อยก็คือหนึ่งจะต้องเหนียวและเด้งมาดู ฉีกให้ดูเลย โอ้โหดูครับดูผู้ชมดูคุณผู้ชมดูเพื่อนๆเพื่อนๆดู โอ้ my god
ฟังวงข้างมันก็ได้นะ
คุณกินไหม เหนียว ต่อไปน้ำจิ้มเครื่องเคียงดูซิเป็นยังไง เครื่องเคียงน้ำจิ้มเพื่อน ดู เพื่อนอีกนะเนี่ย
เป็นไง
แล้วความเปรี้ยวความหวานของตัวน้ำจิ้มเนี่ย บอกเลยว่า จัดจ้านแน่นอนเปรี้ยวหวานสามรสครบเลย
เออเมื่อกี้ไม่แบ่งฉันเลยเหรอ
สุดยอด ของอร่อยอยากกินหยิบเอง
ไม่ต้องป้อน
ยอดยอดมาก ต่อไปมาดูนี่แกงคั่วหอยขม สิ่งแรกของแกงคั่วหอยขมก็คือความเข้มข้น จะต้องไม่ใส่โจ๊กกัน โอ้พระเจ้าช่วย
อร่อย
ดูดูดู
บอกเลยว่าอร่อย
ดู ดู โอ้โห อือหือ
อร่อย
อือหือ
อร่อยจริง
อือ อือหือ อือหือ หอยนี่นะเคี้ยวแล้วกรึบ อ่ะอือหืออือหือ สุดยอดมาก แต่นี่ signature คือต้องต้มเนื้อหอยมันได้ขึ้นมา โอ้โหสุดยอดมาก อือหือ อือหือ อือหือ
อร่อย ใส่ใบกะเพราด้วย
10 คะแนนไป ต่อมา
ทีเด็ดพี่เก๋บอกทีเด็ด
ทีเด็ด ไฮไลท์ พี่เก๋เขาแนะนำเลยนี่คือเขาเรียกว่า
ยำปลากรอบ
ยำปลากรอบยำ มา นี่เพื่อน
เป็นไง
อือหือ อือหือ
เนี่ย
อืม อือหือคุณเอ๋ย
สามรส
เปรี้ยว เค็มหวานโอ้ยครบรส เฮ้ยสุดยอดอ่ะ เฮ้ยคุณ เจ้าอือหือ
อยากกินอะไรไม่ถูกแล้วเนี่ยอร่อยทุกอย่าง
อือหือบอกเลยว่าเมื่อก่อนมันจะไม่มีพวกโลกของโซเชียล จะดังด้วยฝีมือและตัวของเขาเอง ไม่มีหรอกโทรศัพท์โซเชียลโอเฟซบุ๊กติ๊กต็อกไม่มีครับไม่มี ต้องดังจริงเท่านั้น อร่อยจริงเท่านั้น เพื่อนๆดู
ธรรมชาติเลยแหละ
ปลาที่ได้มาเนี่ยก็คือเป็นปลาจาก ประมงพื้นบ้าน นะครับ
ไข่อะไม่มีเลยนะ แย่งหนูไปหมดเลย
อร่อย
ต้องเสียสละให้เมียสิ
เอา
เดี๋ยว ช่วยกินหน่อย
ทำไมอ่ะ
หนูไม่ไหวแล้ว อิ่มมากเลย
อร่อยมาก เหลือแต่ซากสุดยอดอร่อยทุกอย่าง
ก็คืออาหารให้เต็ม10เลยนะคะความอร่อยให้เต็ม10ความสดให้เต็ม10 รสชาติให้เต็ม10
10 คะแนน อืม อืม
บรรยากาศกูให้เต็ม10 เป็นทุกอย่างมานะคะ
อืม โอ้สุดยอดมากเป็นไงพิง
อิ่มค่ะ
โอ้โหสุดยอด ผมอยากจะให้พี่เก๋เนี่ย แนะนำเลยติดต่อพี่เก๋ยังไงร้านอยู่ตรงไหน เพจ Facebook ชื่อว่าอะไรครับ
เก๋ปลาทอดค่ะ
ร้านเก๋ปลาทอดนะครับ
ร้านเก๋
Facebook นะครับเก๋ปลาทอดนะเดี๋ยวผมขึ้นไปตามนี้เบอร์โทรอะไรครับ
081
เบอร์โทร 081
947
947
0923
0923 นะครับผมเปิดทุกวันนะ
ทุกวันค่ะไม่มีวันหยุด
เปิดทุกวันเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
ตั้งแต่2 โมงเช้าปิดครัว2 ทุ่มครึ่งแล้วก็ลูกค้าสามารถอยู่ได้ถึง4 ทุ่ม
โอ้โหดริ้งต่อได้ยาวๆยัน4 ทุ่ม
เออและนี่มีอีกอย่างหนึ่งที่พี่เก๋ทำพี่เก๋ให้แบบนี้ไม่ได้ พี่เก๋ไม่คิดตังค์
ไม่คิดตังค์ไม่ได้นะผมฝากบอกเพื่อนๆนักยูทูบเบอร์ทุกคนนะ
ไม่ได้ อ่าใช
แล้วก็ร้านอาหารที่มียูทูบเบอร์ไปรีวิวที่ร้าน
่
ผมแนะนำอย่างนี้เลยนะครับ ต้องคิดตังค์ ผมต้องคิดตังค์นะครับ บางทีมันมีหลายแบบนะครับ มีบางคนเนี่ยไปแกล้งหลอกรีวิว แล้วไปทานฟรี พาครอบครัวไปกินฟรี หรือไปกินฟรีไปขอส่วนลดขอส่วนต่าง
อ่าค่ะ
ผม anti เลยนะครับ เรื่องนี้ไม่แนะนำ ไม่แนะนำแค่เมื่อกี้นะ พี่เก๋แนะนำผมไม่ได้สั่งนะ ผมสั่งแค่3อย่างนี้ ผมว่าผมตั้งใจกินแค่นี้มา2คน พี่เก๋เนี่ยฮะ เอาปลาทอดมาบอกเป็นเมนูที่แบบอร่อยมาก อยากให้ลองทาน โอ้โหผมแค่นี้ผมก็ happy แล้ว แต่นี่พอ
ไม่คิดตังค์ด้วยนะ
ไม่คิดตังค์พอจะมาเช็คบิลพี่เก๋บอกว่า ไม่คิดตังค์ทั้งหมดไม่ได้ ผมฝากเพื่อนๆด้วยนะครับผมพยายามอย่าไปแอบอ้างไม่ดี พี่เก๋อย่างตัว
ต้มยำ
ต้มยำเนี่ยราคาอยู่ที่เท่าไหร่
130
130 บาท
130โอ้ my god
130 บาท
โอ้ my god
โคตรถูก
ชิ้นใหญ่มาก
เมื่อวานไปกินเท่าไหร่250
ร้อยโห
แกงคั่วหอยขมเท่าไหร่ครับ
130นะ
130 บาท
โคตรอร่อย
แล้วเพื่อนๆดูนี่ดูขอบนะความเยอะขนาดไหน แล้วผมกินกันไม่หมดอะคิดดูว่า130 บาท
โอ้
พระเจ้าจอร์จ ที่ผม happy มากคือนี่ฮะ
นี่กินคนเดียวเลยนะ
ทอดมันปลา เท่าไหร่ครับเมนูนี้
130เหมือนกัน
130 บาท
ความสดไม่ได้นะจ๊ะ
สุดยอด
สดอย่างนี้ต้องแพงแล้วคือร้านอาหารน่ะ
130 บาท พระเจ้า และที่พี่เก๋ present มาตัวนี้คือ
ยำปลากรอบ
ยำปลากรอบราคาเท่าไหร่ครับ
130 บาท
130 บาท ทุกอย่างคือ130 บาทหมด
ค่ะ
โอ้พระเจ้า
แต่บรรยากาศดีมาก
โอ้ผมฝากเพื่อนๆเลยนะ ใครที่ดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางช่องของน้องมิ้งหรือทางช่องของผมเองนะ ผมบอกเลยว่าอยากให้มา อยากให้มามาก อยากให้มามาก อีกทีครับพี่เก๋เบอร์อะไร
0819470923ค่ะ
ตามนี้เลยฮะ ตามนี้เลย ผมขึ้นเบอร์โทรให้ตามนี้เลยนะฮะ ตามนี้เลย ตามนี้เลย โทรมาได้
ปลาทอด
สำหรับวันนี้ พี่เก๋ปลาทอด
โอเค
โอ้เพิ่งมาครั้งแรกแล้วบอกว่าประทับใจมากอะจำชื่อไม่ค่อยได้
โอเคค่ะ
แต่พี่เก๋ปลาทอดมาได้เลยสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เก๋ด้วยนะครับครับผมขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะพี่ขอบคุณนะคะ
เพื่อนๆแล้วเราจะไปร้านไหนกันอีกไปเที่ยวที่ไหนกันอีก ฝากเพื่อนๆกดติดตามกด
อ่า
subscribe เอาไว้ด้วยนะครับสุดยอดบอกว่าอร่อยแล้วโคตรถูกอ่ะโคตรถูกดู
ช่อง ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย